ชาวพนมเปญต้องทึ่งเมื่อ buakaw โชว์ศิลปะแม่หม้ายมวยไทยในกติกาสุดโหดชกแค่ยกเดียว 9 นาที และต้องน็อกเท่านั้นถึงจะชนะ งานนี้ประกาศให้โลกรู้ว่ามวยไทย คือศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลก เริ่มทึ่งได้เลย โอ้ย หวดก้านคอ โอ้โห นารายณ์บรรเศียร โอ้โห พนมเปญเริ่มทึ่งแล้วตอนนี้ ChrisNgimbi นักชกคองโก พบกันเมื่อปี 2562 กรุงพนมเปญกัมพูชา โอ้โห ขยับเข้ามาโดนดันทิ้งลงไป ChrisNgimbi แม่ buakaw เสียบเข่า หมัดขวาทุบเข้าไป หมัดขวาทุบเข้าไป หมัดซ้ายเข้ามาหวดก้านคออีกที มาเดินไล่เข้าไป โอ้โห เคลียร์ขาลงไป มา ChrisNgimbi โอ้โห ใช้ได้ทุกอาวุธ ใช้ได้ทุกอาวุธ มา เข้ามา แม่ศิลปะทุกศิลปะ ชนกันใน 9 นาทีนี้ นี่หมัดขวา buakaw เข้ามาทุบอีกที ทุบอีกที โอ้โห หล่นอีกแล้ว ChrisNgimbi โอ้โห จบเลย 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 โอ้โห พนมเปญต้องทึ่ง กัมพูชาต้องทึ่ง โลกต้องทึ่ง